โมเมนต์ซึ้งๆ ตั๊กแตน น้ำตาแตก เอ ศุภชัยซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้ จากนี้ไม่ต้องร้องแค่7คำแล้ว ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องที่ฮือฮา เมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดาต้องร้องเพลงของตัวเองได้เพียงแค่7คำเท่านั้น หรือประมาณ 15 วินาที เพราะต้องหลบลิขสิทธิ์ แต่ล่าสุดพี่เอ ศุภชัยผู้จัดการคนดังได้โพสต์คลิปเซอร์ไพรส์ซื้อลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดที่ตั๊กแตนร้องไว้ สมัยที่อยู่แกรมมี่ให้ทั้งหมดเลย และที่สำคัญต่อไปนี้ตั๊กแตนชลดาจะไม่ต้องร้องเพลงแค่7คำแล้ว งานนี้ทำเอาตั๊กแตนชลดาถึงขั้นปล่อยโฮเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียว เรียกว่าเป็นโมเมนต์แห่งความประทับใจและตื้นตันใจจริงๆเลยค่ะ
ทางบ้านขาต่อไปนี้ตั๊กแตนชลดาไม่ต้องร้องเพลงแค่7คำแล้วนะคะ พี่เอไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงให้ลูกหมดแล้ว แม่ให้ลูกนะลูกนะ แม่ให้ลูก ลูกรับมันไว้ลูกนะ
แม่
แม่ให้ลูกแม่ให้ลูกจริงๆแม่ให้ลูกจริงๆนะ นะลูกนะ นะแม่ให้ลูก ต่อไปนี้ลูกไม่ต้องร้องแค่7คำแล้วลูกเอ้ยลูกร้องพันคำไปได้เลยลูกนะนะนะไม่ต้อง7คำแล้วลูกเอ๋ยนะนะลูกนะต่อไปนี้ลูกไม่ต้องร้องแค่7คำแล้วลูกเอ้ยลูกร้องพันคำไปได้เลยลูกนะนะนะไม่ต้อง7คำแล้วลูกเอ๋ยนะนะลูกนะร้องไปเลยพันคำแสนคำนะลูกนะเราจะได้มาเปิดผ้าม่านกันด้วยกันนะลูกนะแกมมี่เขาก็น่ารักมากลูกเขาให้แม่มาให้ลูกนะนะลูกต้องรักเขาด้วยและรักกันนะลูกนะ FC ลูกจะได้ดูลูกแล้ว นะลูกนะนะ
ไม่ใช่แม่มันคือมัน
ค่ะไม่เป็นไรลูกนะนะวันนี้เรามีความสุขกันเราไม่ต้องพูดเรื่องอื่นแล้วลูกรับมันไปอ่ะนะ นะเรามาเปิดผ้าม่านให้แม่นะทำเพื่อแม่นะลูกนะเรามาเปิดผ้าม่านพร้อมกันนะคะทุกคนเรามาเปิดผ้าม่านกันพร้อมกันลูกอ่ะตอนนี้ลูกร้องได้นะลูกอ่านสัญญาเลยทุกนี่ค่ะเขาให้มาหมดแล้วลูกร้องได้หมดเลยตั้งแต่วันที่1สิงหา2565จนถึงวันที่30กันยา2566ลูกเห็นไหมทุกอย่างเขาให้เราหมดแล้วลูกตอนนี้เรามาเปิดผ้าม่านด้วยกันนะลูกนะนะลูกนะความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่นะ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 
แม่หนูขอบคุณมากนะ
นะ นะนะ
หนูขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรลูกนิดเดียวเองลูกเอ๋ยมันน้อยมากลูกสิ่งที่ลูกขอบคุณแม่แม่ขอให้ลูกร้องเพลงให้กับแฟนเพลงลูกทุกคนแล้วก็ให้แม่ได้ฟังนะเหมือนวันนั้นที่จะไปร้องให้พ่อฟังลูกก็ร้องไม่ได้เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์วันนี้แม่ไปซื้อมาให้แล้วแม่ขอครั้งเดียวนะลูกนะขอเพลงเปิดผ้าม่านด้วยกันพร้อมกันเลยมาแม่แต่งชุดเพื่อลูกอ่ะ ขออนุญาตให้กล้องหันขวางหน่อยนะคะ กล้องขวางเลยหันกล้องขวางเลยกล้องหันขวางเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ